สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีแดงของทีมชาตินอร์เวย์ที่ โอ้แบบมันสวยมากๆเป็นธงชาติไทยเลยนะครับสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าสีหลักเนี่ยก็คือสีแดงใช่ไหมครับซึ่งสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ ผมเข้าใจว่าน้องคนนี้เนี่ยชอบนะครับเพราะว่าน้องเคยบอกใน Pop Up Live ว่าอยากทำผมสีแดงก็น่าจะเป็นสีนี้แหละ <laughs> นะครับก็เลยตัดสินใจไปซื้อเสื้อตัวนี้มาแล้วก็สกรีนด้านหลังชื่อเป็นเสื้อน้องนะครับก็ น่าจะเห็นบ่อยอยู่แล้วเนาะเวลาที่ผมทำคลิปพูดถึงน้องนะครับอ่ะมาดูกัน ครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องขวัญธิดาทิพย์จิรพันธ์ สมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง CGM48 และน้องก็อยู่ในฐานะโอชิเข้มๆทางฝั่งวงมิ้มของผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อน้องมีเรื่องอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องที่ผมพูด ถึงน้องในวันนี้เนี่ยก็มาจากไลฟ์ล่าสุดของน้องผมไม่แน่ใจว่า ตอนคลิปนี้ลงไปเนี่ย จะมีไลฟ์ล่าสุดยิ่งกว่าหรือเปล่านะครับแต่ว่าณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ย เป็นไลฟ์ล่าสุดของน้องนะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นไลฟ์ที่ทำให้ผม ว้าว อีกแล้วนะครับเวลาน้องขวัญมาไลฟ์หรือปรากฏตัวอะไรก็ตามน้องจะทำให้ผมรู้สึกว้าวได้ เสมอ นะครับไล่มาตั้งแต่ เวลาน้องปรากฏตัวบนเวที น้องเฉิดฉายมากๆเราก็น่าจะเห็นกันอยู่นะครับโดยเฉพาะ เรื่องของการเต้นเนี่ยโอ้โห ยืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใครในวงจริงๆนะครับเป็นเด็กที่เต้นได้ทุกแนวเลยนะครับ แนวน่ารักน่ารักสมกับหน้าตาของน้องน้องก็ทำได้ดีนะครับแบ๊วๆน่ารักน่ารักนะครับหรือว่า แนวดุดุมั่นมั่นแข็งแรงน้องก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับถ้าใคร เคยดูน้องขึ้นในคอนเสิร์ต Chapter Next คอนเสิร์ต เขาเรียกว่า อะไรนะ Battle อะไรก็แล้วแต่ก็จะเห็นเลยว่า เด็กคนนี้ เต้นได้โหดมากๆนะครับเพลง Rumor ก็เต้นมาแล้วเพลงนู่นเพลงนี่เพลงนั่นอะไรก็เต้นมาหมดแล้วหรือว่า ใน theater นะครับเพลง แบ๊วเพลงโหดอะไรก็แล้วแต่น้องทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเรียกว่าเป็น member ที่ เขาเรียกว่าโดดเด่น เขาเรียก อะไรนะ main dance ใช่ไหมครับคนจะจดจำภาพของน้องตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่า ในไลฟ์ล่าสุดที่ผ่านมานี่แบบ โอ้โห ผมดูแล้วกรี๊ดสุดๆนะครับ เพราะว่า ภาพของผมมันจะคุ้นกับการที่น้องเป็น main dance เป็น member สายเต้น มาตลอดนะครับ แต่ว่าไลฟ์นี้เนี่ยน้องมาไลฟ์ร้องเพลงให้ทุกคนฟังแล้วแบบ โห ว้าว คือคุณคือนักร้องเสียงเพราะจริงๆนะครับ น้องร้องเพลงได้ เพราะมากๆ เพราะจริงๆนะครับ คือก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีร้องเพลงนู้นเพลงนี้อยู่บ้างแหละในไลฟ์ของน้องใช่ไหมครับ แต่ว่า โอ้มาไลฟ์นี้เนี่ย น้องจัดโหดเลยนะครับ นอกจาก เพลงปกติเพลงวัยรุ่นเพลงอะไรของน้องทั่วไปที่น้องรู้จักแล้ว หรือเพลงวงอะไรก็แล้วแต่ ก็จะมีเพลงหนึ่งที่ พอฟังแล้วผมแบบกรี๊ดมากๆ แบบ น้องขวัญคือนักร้องเสียงเพราะจริงๆเลยก็คือเพลง พระจันทร์เสี้ยวนะครับ ซึ่งทุกคนทราบกันดีว่าไอ้เพลงพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมันคือเพลงที่แบบสำหรับ member สายร้องโดยเฉพาะนะครับที่ ถ้าแบบไม่เจ๋งพอเนี่ยไม่มีใครกล้าที่จะร้อง แน่นอนนะครับ เพราะว่า สิอะไรนะมันต้องใช้เทคนิคการร้องที่ สูงมากๆนะครับ แล้วก็รุ่นพี่ที่เขาเคยร้องแต่ละคนนี่ก็ทำบาร์ไปสูงเหลือเกินนะครับ พี่ตาหวานนี่เป็น original ทางฝั่งไทยนี่ก็ สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ หรือว่า มารุ่นต่อมาน้องก็มีหลายๆคนนะครับ น้องรุ่น2ที่แบบ รุ่น2 BNK48 ที่แบบสายร้องหลายๆคนก็ร้องพี่ซัดจังก็ ร้องเป็นภาษาญี่ปุ่น หรือว่าที่รับช่วงเดินต่อตอนนี้ที่จากรุ่นพี่ทุกคนก็คือน้องเอมมี่ ที่แบบร้องเพลงนี้ได้อย่าง ไพเราะเพราะพริ้งมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น member รุ่นใหม่ๆ ถ้าแบบไม่ใช่สายร้องไม่เจ๋งพอเนี่ย น่าจะไม่กล้าเสี่ยงร้องเพลงนี้กันสักเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ แต่ว่าน้องขวัญเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปว่า น้องเป็นเด็กที่อยากลองทำโน่นทำนี่อยู่แล้วมาแต่ไหนแต่ไรนะครับ ถ้าใครดูไลฟ์น้องมาตั้งแต่ น้องตัวเล็กตัวน้อย จะจำได้เลยว่าน้องจะพูดเสมอว่าอยากลอง ทำนู่นทำนี่อยากลองเต้นเพลงนั้นเพลงนี้อยากแสดง theater อยาก นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แล้วพอถึงเวลาน้องได้ทำน้องก็ทำได้จริงๆนะครับ แล้วอันนี้ก็เช่นกันนะครับ เมื่อมีคำขอมาว่าอยากให้น้องร้องเพลงพระจันทร์เสี้ยวน้องก็ ไม่ปฏิเสธนะครับ แล้วก็ร้องออกมาแบบ หูเคลือบทอง แบบ น้องร้องเพลงพระจันทร์เสี้ยวได้เพราะมากอะคือแบบ โอ้โหผมไม่นึกไม่ฝันว่ามาก่อนว่าน้องขวัญจะร้องเพลงได้เพราะขนาดนี้ แล้วก็พระจันทร์เสี้ยวซึ่งอย่างที่บอกว่ามันคือเพลงที่ ใช้พลังงานด้านเสียงร้องเทคนิคต่างๆสูงมาก แล้วน้องร้องออกมาได้ไม่เพี้ยน แล้วก็ เข้าถึงอารมณ์ได้มากๆเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า เด็กคนนี้มีของมากๆจริงๆมีของอยู่ในตัวเยอะมากๆจริงที่ รอการปลดปล่อยออกมาให้เราได้เห็นกันอีก เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะหมดจากเพลงพระจันทร์เสี้ยวและน้องก็ร้องเพลงนู่นนี่นั่น กันไปตามปกตินะครับแล้วก็พอช่วงท้ายไลฟ์เนี่ยก็ทิ้งท้ายครับด้วยเพลง ที่เป็นสัญลักษณ์ของน้องนะตอนนี้ก็คือเพลง Baby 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 ที่น้องได้รับการแต่งตั้ง จากเบื้องบนให้เป็น center ของเพลงนี้ใช่ไหมครับน้องก็หยิบมาร้องฝากกันเป็นการทิ้งท้ายก่อน ปิดไลฟ์นะครับซึ่งโอ้โห เราก็ดูน้องแบบเวอร์ชั่นเต้นบนเวทีมาเยอะแล้วใช่ไหม Baby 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 ก็ฟินจิกหมอนกันไป นะผมเนี่ยสุดๆนะครับเพราะเอ็นดูน้องมากๆนะ แล้วก็ มารอบนี้มันคือการที่น้องร้องสด ในไลฟ์ ซึ่งมันก็จะแบบไม่ได้มีดนตรีเขาก็ไม่ได้มีท่าเต้นมาแบบ มาดึงดูดสายตามาแยก ใช่ไหมคราวนี้คือการวัดกันที่เสียงร้องแบบเพียวๆเลยซึ่ง โอ้โหน้องก็ร้องเพลง Baby Baby ออกมาได้ดีมากๆแบบเหมือนเป็นเพลงของน้องไปเรียบร้อยแล้วมันก็เพลงของน้องจริงๆเลยในเวอร์ชันภาษาไทยใช่ไหมครับแล้วแบบเข้าถึงอารมณ์เรื่องของจริตจะก้านหรืออะไรก็แล้วแต่โอ้โหฟังแล้วแบบ มันคือ Baby Baby อีกเวอร์ชันหนึ่งที่น้องทำได้อย่าง ยอดเยี่ยมมากๆนะครับก็ ประทับใจ มากๆจริงๆแล้วก็สิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือน้องร้องแบบไม่ได้ร้องแบบขอไปทีให้มันจบๆไปน้องร้องแบบที่ว่า น้องสนุกในการร้องน้องมีความสุขในการร้องแล้วก็น้องภาคภูมิใจกับการที่น้องได้ร้องเพลงนี้มากๆนะครับเพราะว่ามันคือเพลงที่เป็น เพลงของน้องเพลงที่น้องได้รับโอกาสครั้งแรกในการได้เป็น center น้องก็รู้สึกว่า เมื่อได้รับโอกาสมาน้องอยากได้รับโอกาสแล้วก็พอได้รับโอกาสมาน้องก็ต้องเต็มที่กับ ทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงนี้ได้เต้นเพลงนี้นะครับก็โอ้ประทับใจใน ระบบความคิดในแนวคิดในการปฏิบัติตัวของน้องขวัญมากๆจริงๆนะครับก็ โอ้มีความสุขที่สุดเลยกับการดูไลฟ์ของน้องขวัญใน ครั้งที่ผ่านมาที่เป็นไลฟ์ร้องเพลงนะครับแล้วก็เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างประกอบกันไล่มาตั้งแต่ ต้นที่น้องอยากทุ่มทำนู่นทำนี่จนมาถึง ร้องเพลง แต่ละเพลง ที่แบบ โอ้บางเพลงก็เทคนิคการร้องสูงมากน้องก็ทำได้แล้วก็การที่น้อง ภาคภูมิใจที่ได้ร้องเพลงของวงได้ร้องเพลงของตัวเองผมก็รู้สึกว่าเด็กที่มีแนวคิดแบบนี้เด็กที่มี ความสามารถขนาดนี้ มันน่าจะถึงเวลาแล้วจริงๆแล้วครับที่น้องจะได้เป็น center เพลงหลักของวงในซิงเกิลถัดไป ผมไม่รู้ว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆจะใช่หรือเปล่า แต่ ผมก็พูดในฐานะของคนที่ชื่นชมแล้วก็เอ็นดูน้องขวัญคนหนึ่งแล้วก็ เห็น มาตลอดว่าน้องขวัญพัฒนาตัวเองมาขนาดไหนแล้วก็ เห็นความสามารถณตอนนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า น้องเพียบพร้อมแล้วจริงๆนะครับกับตำแหน่ง center เพลงหลักของวงนะครับก็ได้แต่หวังว่าไอ้ความฝันของน้องที่น้องอยากทำอยากได้ มันจะ ถึงน้องให้เร็วที่สุดนะครับก็ แต่หวังลึกๆแหละอย่างที่บอกอยากให้ซิงเกิลถัดไปมีชื่อน้องขวัญเป็น center เพลงหลักของวงนะครับแล้วผมก็เชื่อว่า น้องจะทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กับทุกผลงานที่เราได้เห็นกัน มาตลอดตั้งแต่น้องเข้าวงมาอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ